บริษัทปตท.จำกัดมหาชนนำทัพกลุ่มจัดแสดงนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ธุรกิจใหม่ กลุ่มปตท.เปิดงาน สองพันยี่สิบสาม Green Technology Expo ภายใต้แนวคิด Future Green Technology นวัตกรรมสีเขียวแห่งอนาคต นายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงาน ได้จัดแสดงนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ธุรกิจใหม่กลุ่มปตท.ประกอบด้วย หนึ่ง Green Mobility Zone ระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าที่มีผลิตภัณฑ์และบริการด้าน อี วี ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มของ อี วี มี ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ อี วี ในทุกมิติ สอง Green Technology Zone การสร้างธุรกิจแห่งโลกอนาคต ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในภาคอุตสาหกรรม และ สาม Green Product Zone ผลิตภัณฑ์ที่ยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างสังคมที่ยั่งยืน มีกลุ่มผลิตภัณฑ์โภชนาการและอาหารโปรตีนจากพืชครบวงจร สนับสนุนวิถีการมีสุขภาพดีของคนรุ่นใหม่ ตลอด สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมากลุ่มปตท.ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สอดรับกับเทรนด์การใช้ชีวิตของผู้คน และพร้อมเดินหน้าต่อยอดธุรกิจพลังงานแห่งอนาคต และธุรกิจที่ไกลกว่าพลังงาน เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะช่วยผลักดันอุตสาหกรรมใหม่ของประเทศ ให้เติบโตควบคู่ไปกับการดูแลสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป